โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel กันต่อนะฮะ และวันนี้เราจะลองมาเล่น deck ไลท์หลอดกัน ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่า สำหรับ deck นี้เนี่ย เป็นการผสมปนเปกับพวกไอฮอลัสเข้าไปด้วยรวมถึงการเล่นกับ trap นะฮะ ดังนั้นจะเรียกได้ว่าบอร์ดของเราเนี่ยจะปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อถมกับดักที่เราต้องการลงไปจนครบแล้วนะฮะ ไม่เช่นนั้นยังไงบอร์ดเราก็จะมีความเปราะบางในระดับหนึ่ง เราจะลองมาเล่นกันดู เรียกได้ว่าเป็นการเอาของที่ไม่มีเอามาจัดปนๆกัน แต่อย่างที่ว่า deck สายแบบต้องทิ้งการ์ดไปบนสุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องลุ้น ถ้าหากว่าดวงทิ้งไม่มีก็เท่านั้นเลย ทิ้งไม่ดีก็จบกัน ทิ้งดีก็โอเค มาลองดู เพราะว่ามันยังแบบพอจัดได้ก็จัดไป ไลท์หลอดผมมีการ์ดไม่ครบไง แต่ไม่เป็นไร พอเล่นได้อยู่หรอกมั้ง และประเด็นคือ deck เราเนี่ยพอมัน หกสิบ ใบ โอกาสที่ hand trap จะขึ้นมาช่วยเรามันก็ค่อนข้างน้อย น้อยกว่า สี่สิบ ใบพอสมควรเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก อย่างที่ผมว่าแหละ ผลจะออกเป็นยังไงก็ช่างมัน อืม ถ้าได้เล่นก่อนนี่โอเคนะ เพราะมีของแก้ hand trap อยู่ เสียดายที่ไม่ได้เล่นก่อน แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่พี่แบงค์ พี่แบงค์ของเรา เขาจะเล่น deck อะไร เรามาดูกัน ซึ่งอาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะพี่แบงค์เนี่ย โอกาดิเอเตอร์บีสฮะ โอเค แล้วก็สวมมีด เพิ่มพลัง สามร้อย Gladiator Beast เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องกับดักเคาน์เตอร์เลยนะ กับดักเคาน์เตอร์เนี่ยคือมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น negate effect มอน negate เวท negate กับดักมีหมดฮะ สมัยนี้ก็คงจะเน้นเป็น negate มอน ผมว่า แต่ยังว่าแหละ Gladiator Beast ถ้าเล่นก่อนมันเสียเปรียบนะ เพราะมันไม่ได้ตี โอเค โอเรโนทานโดรออ่า ไม่เป็นไร ก่อนอื่นเลย เอฟเฟกของ เอ็ม เอส ที เอ้ย ทิ้งวูฟออกไปก่อน โอเค เอาขึ้นมือ แล้วก็ draw โอ้ ยอดเยี่ยมมาก อย่างนี้ไม่ต้องทิ้งเยอะ อย่างนี้ไม่ต้องทิ้งเยอะ ทิ้ง พี่นก แล้วก็ตามด้วยพี่หมา ไม่รู้เหมือนกันตัวไหนเป็นนกเป็นตัวไหนเป็นหมานะ เออ โอเค ออกมาก่อนเลย พี่หมา ดูอามูเต็ป โอเค ตามด้วย เคเบเซนูเอฟ <laughs> อ่านชื่อไม่เคยถูก มา ทีนี้เอฟเฟกของไลท์หลอดดากอนลิงบนมือ ถ้าหากว่าเรามี monster ไลท์หลอดในสุสานนะฮะ ผมจะสามารถอัญเชิญการ์ดนี้แบบพิเศษจากบนมือได้ และเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษนะฮะ ผมจะสามารถทิ้งการ์ดไลท์หลอดจากใน deck ได้หนึ่งใบ แน่นอน เอาเป็นเฟลิสนะฮะ เอฟเฟกของเฟลิสทำงาน เมื่อถูกทิ้งจากใน deck ด้วยเอฟเฟก monster อัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ โอเค ทีนี้เราจะเล่นกันยังไงดี เล่นได้หลายแบบมากเลยนะ ผมบอกไว้ก่อน แต่ผมว่าวิธีที่จะเล่นแล้วปลอดภัยที่สุดก็คงจะต้องเป็นเจ้านี่ ไม่ว่ายังไงก็ต้องเป็นเจ้านี่ มาเลย ต้องลองถมต่อฮะ มิเนวา เอฟเฟกของมิเนวาทำงาน แต่เดี๋ยวก่อน เอฟเฟกของดากอนลิงถ้าการ์ดนี้ถูกส่งลงสุสาน แน่นอนว่าจะต้อง search เอา monster มังกร พลังโจมตี สามพัน def สองพันหกร้อย จาก deck ขึ้นมือได้ แน่นอนต้องเป็น Judgment อยู่แล้วฮะ โอเค แล้วผมก็ทิ้งได้อีก เอาเป็น อ่า คราวนี้เป็น เรเดนมีแล้วเนาะงั้นก็เป็นลูมิน่า แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือในส่วนของ Vice โอเค เอฟเฟกของ Vice เมื่อถูกทิ้งลงสุสานจากใน deck นะฮะ จะสามารถชุบ monster ไลท์หลอดได้หนึ่งตัว โอเค เอาใบไหนดี แน่นอน อ่ะลูมิน่าฮะ นี่ เอฟเฟกลูมิน่า ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งเรเดน ชุบ monster ไลท์หลอดอยู่ในสุสานได้หนึ่งใบ แน่นอนก็ต้องเป็นเรเดนอยู่แล้วฮะ มาเลยนี่แหละ จากนั้นขอส่ง Judgment ลงไปด้วย ทีนี้เอฟเฟกของเรเดน ทิ้งอีกสองใบ โอ้ยโดน Black Magician งั้นผมก็เรียกไม่ได้แล้วดิ โหเจ๊งเลย <laughs> อันนี้คือดวงซวยฮะ เจ๊งฮะ เพราะว่ามันไปโดน Black Magician ผมกะว่าจะฟิวชั่นปิดท้ายช่องสุดท้ายกำลังเกือบสวยแล้วบอร์ดเนี่ย บอร์ดมันเกือบสวยแต่ก็สุดท้ายไม่สวยจนได้ โอเค เอฟเฟกของไมเคิลรีมูฟโอเค ก็ชนะแหละ แต่ว่า คือเนี่ยเนี่ยไอช่องสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าเมื่อกี้ไอ Black Magician ไม่ตกจาก deck นะ ผมจะฟิวชั่นไงทุกคนรู้หรอก ด้วยผลของไอเวอร์เต้ก็จะได้เป็นดากูนออกมา ก็เรียกได้ว่าเป็นบอร์ดที่แข็งแข็งแกร่งนะ เออเป็นบอร์ดที่แข็งแกร่งนะ แต่ <laughs> แต่ว่ามันมีแต่อยู่แม่ง Black Magician ลงไปเฉยเลยอ่ะเมื่อกี้ Black Magician เราทำไมทำอย่างนั้นวะ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ถมถมรัวๆนี่กับดักไม่ลงเลยนะ เออไอพวกกับดักนี่ไม่ไม่ลงเลย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมาก แล้วตานี้ก็ได้เล่นที่สองอีกแล้วทำไมดวงเราวันนี้ไม่ดีเลยวะ เรื่องโยนเหรียญหัวก้อยเนี่ย โอเค มี hand trap ใบหนึ่งฮะ มี Revolution Synchron อยู่ สามารถเอาไว้ synchro เป็นไอ้ไมเคิลได้ แล้วก็มี Evenly Match แล้วก็มีพวก Horus ครบ โอ้ เอาแล้วไง Fusion Armament อืม สงสัยเป็นพวกชอบ แนวอยากจะเล่นเป็น เมเกีย อือฮึ แต่เขาจะต้องหามอนคีออสมาฟิวชั่นน่ะถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมกวาดมอนด้วยไอ้ Evenly Match ก่อนเลย เราไม่จำเป็นต้องรีบลุยอะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราเข้า Battle Phase ไปแล้วเราใช้เอฟเฟกของโค้ชไม่ได้ ก็ไม่ต้องใช้ ผมไม่ใช้โค้ชก็ได้ เออ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยกวาด ไอ้พวกที่แบบ นี่ให้หมด ด้วย Evenly โอเค ให้เหลือสักใบหนึ่งจะได้เล่นสะดวก โอเค ก็เหลือ Void Ultimate อะไรนะ ก็เอฟเฟกของ Imsety แต่ในเมื่อใช้เอฟเฟกของโค้ชไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เราจะเล่นเป็นตัวอื่นแทน รอ กลางเลย จากนั้นก็ ทิ้ง ทิ้ง โอเค ออกมา ทั้งสาม สามสหายหน้าหน้าเก่าแก่ ออกมาเลย นี่เนี่ย โอเค ในเมื่อเป็นงี้เราเล่นเป็นเวอร์เต้ไปเลยฮะ เราไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นตัวอื่น คราวก่อนพลาดเพราะ Black Magician มันดัน โดนถมไปซะแล้ว ซึ่งที่จริงเราแก้ได้นะ เราเราแก้ได้ถ้าหากว่าผมถมไอตัว อะไรนะ ไอตัวนักรบของอิชิสึที่ว่าสามารถเอาการ์ดจากสุสานกลับเข้าใน deck ได้สามใบอ่ะ เออ โอเค เอาไปเลย สี่พันห้าร้อย จบ แต่มันนั้นถมไม่โดนไง ไอตัวที่แบบสามารถเล่นกับสุสานน่ะ เป็นไอ Grave Trap ไอใบเนี้ย ถ้าถมโดนเราก็เล่นได้ตามปกติ ไอเนี่ย มูโดล่าเนี่ย เออ ถ้าหากว่าเรามีตัวนี้ในสุสานเมื่อกี้ตอนที่ Black Magician ตกไปเราก็เอาเก็บเข้า deck ได้ เพื่อที่จะทำให้ไอเอฟเฟกของเวอร์เต้มันใช้ต่อ เสียดายที่ว่า มันไม่ลงไง ดวงถมผมไม่ค่อยดีว่ะ จริงๆมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เล่นไอ้เทียราเมนแล้วนะ คือเทียราเมนเนี่ยผมเล่นแค่สี่สิบใบนะ มันยังถมได้แบบทุเรศทุลังมาก อันนี้พอมาเล่นเป็น โอ้โหไลท์หลอดหกสิบใบ ดวงถมยิ่งแบบ ริบหรี่ลงไปอีก ในที่สุดก็ได้เล่นก่อนบ้าง โอ้ย ไม่ดีเท่าไหร่ฮะแย่แล้ว ขึ้นอยู่กับไรเดนนะเนี่ยว่าไรเดนจะถมอะไรได้บ้างอะต้องลองดู แถมประเด็นคือ transaction rollback แม่งอยู่ในบนมือแล้วด้วย โอ้ยถ้าหากว่าถมคู่กัน ถ้าไอ้ไวส์ไม่โดนไม่ไม่ไม่โดนถมไปซะก่อนมีตัวอื่นนำหน้าเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยโอเค คงต้องลุ้นกับแม็กซีฮะ แม็กซีเท่านั้นที่พอจะช่วยได้ตอนนี้ เนี่ยโอ้โหถ้าหากว่าลูมิน่าลงไปก่อนเงี้ยไวส์ก็ยังชุบขึ้นมาได้ <laughs> ตำแหน่งตำแหน่งไม่ให้เลยตำแหน่งถมนี่คือแบบแย่มากอนาคิน ปาดักเลยแล้วกัน ให้เขาเล่นไม่ได้ถ้าให้เขาเล่นได้เราอาจจะตายหา การ์ดบนมือไม่ค่อยดีหกสิบใบไม่ต้องแปลกใจการ์ดบนมือมันไม่ดีง่ายอยู่แล้ว และไอ้ deck ไลท์หลอดเนี่ย key ที่จะเล่นก็คือไอ้ต้องเป็นไวส์แล้วก็ไอ้พวก เนี่ยฮะ ไวส์จะต้องอยู่บนมือพร้อมกับเฟลิสหรือไม่ก็วูฟถึงจะเล่นได้เป็น combo คือมันต้องการการ์ดบนมือ combo สองใบอะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่ใบเดียวมันก็จะติด combo ยาก ต้องถม ให้ดีอะต้องถมมากกว่านี้ถมแค่นี้ไม่ได้ เขาคงไม่กล้าลงอะไรมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าติดที่ผมปาแม็กซีดักไว้แล้ว ที่ผมรีบปาก็เพราะว่าผมต้องเผื่อใจไว้ด้วยเผื่อเขาอาจจะมีพัดน่ะเออ triple tactic อ่ะ โอ้โหหกเซียนอันเชิญรัวอยู่แล้วฮะอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องสืบอันนี้ถ้าหากว่าเขาแบบกล้าท้าทายเขาจะต้องอัญเชิญรัวมากๆอ่ะ ได้ดออย่างน้อยสองสามใบอ่ะเอออย่างน้อยๆก็สองสามใบแหละอ่ะ น่าจะพอทำอะไรได้บ้างอยู่ โอเคเขา search รัวๆเลย transaction rollback มันอยู่บนมือผมอ่ะผมจะต้องเก็บไว้ทิ้ง หมอบหมอบหมอบไม่ช่วยอะไรหรอกเพราะว่าการ์ดกับดักของพวกหกเซียนน่าจะใช้กับเราไม่ได้ ผมก๊อปกับดักอีกฝ่ายได้เออผมก๊อปกับดักอีกฝ่ายในสุสานมาใช้ได้แต่ว่า มันก็เท่านั้นน่ะ อืม ดรอยอดเยี่ยมมากแล้วมันไม่มาแต่แรกวะ โอ้โหเออเส้นสังเวยแขนซ้ายอ่ะถ้ามันมาแต่แรกเราก็เล่นได้ไปแล้ว มันดัน มาโอ้โห Black Magician ขึ้นมือ อย่างนี้ก็เล่นเป็นดากูนไม่ได้แล้วสิเออ ไม่เป็นไรหรอกถ้าหากว่าเป็นไอ้กำแพงกำแพงปราสาทของฮอลัสนี่ผมสามารถยัดเอา Black Magician กลับเข้า deck ได้นะ เออที่จริงบนมือมันก็เล่นได้แหละแต่รู้สึกว่าบนมือมันไม่ดีเลย โอเคบู อ่าทำลายไปเถอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้แก้อะไร ทำลายไปเลย เออ เขาคิดหนักแหละเพราะยิ่งอัญเชิญผมก็ยิ่งได้ดอ โอ้เรียกชีเอ็นเลยฮะ ได้ เอาชีเอ็นมาเลย <laughs> เรียกชีเอ็นมาเลยบูสองชีเอ็นมา ท่านแม่ทัพใหญ่ชีเอ็นสวัสดีครับ โอ้โห Elemental Burst อยู่บนมือ อะไรมันจะซวยอย่างนี้ดวงดอ แย่มากเลยอะฮะ และอย่างคือต่อให้ผมจะใช้ไอ้ แขนซ้ายสังเวยไปปุ๊บผมก็ไม่สามารถที่จะใช้ในทันทีได้นะเพราะว่าไอ้ชีเอ็นเนี่ยมันทำให้เราสามารถใช้ไอ้เวทกับดักได้แค่ ใบเดียว ผมใช้เสร็จปุ๊บก็คือจบเลย ต้องมาลุ้นกันเดี๋ยวรอ โอ้โห ลูกพี่ครับ ต้องรอ turn หน้าฮะ turn นี้ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วก็ต้องเสียหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวกับดักในอีกฝ่ายกับดักในสุสานอีกฝ่าย ผมจะถือว่ามันมีกันแล้วกันเอางี้ หมอบ transaction ไว้เหอะเออหมอบ transaction ไว้ อ๋อใช่ผมหมอบไม่ได้นี่หว่า ลืมไปเลยแต่เอาเหอะไม่เป็นไร โอ้โห อะไรมันจะซวยอย่างนี้วะ end turn ไป ถมอีก เออไวส์มาอยู่ แต่จะมาชุบตอนนี้มันก็ นั่นแหละนะ มันจบ turn ไปแล้วไงอ่ะถมอีก โอเค ไอ้เขาเรียกว่า rhythm เริ่มมาแต่ยังไม่พอหรอก เพราะว่าถมไม่โดนไอ้สิ่งที่สำคัญจริงๆ เออลืมไปเลยว่าถ้าใช้สมบัติเนี่ยเราห้ามหมอบการ์ดนี่หว่าเห็นไหมเราไม่สามารถเซตได้ผมดันไปเซตเพราะผมหวงเออหวง Transaction Rollback ผมหวงใบนี้มาก เอ๊ะถ้าถมดีๆแต่แรกอ่ะ เออถ้าถมดีๆแต่แรกมันมันมันจะดีมากเลยนะเราจะได้เล่นเวอร์เต้แล้วเอามาสู้กับชีเอ็นอยู่แต่ว่า กลายเป็นว่าเราดันไม่ได้อัญเชิญมอนตอน end phase ไปแล้วอ่ะตอนผมจบกดจบ turn ไปแล้วมันไม่ได้อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราไอ้มีไอ้ Revolution Synchron ที่ลงไปแล้วถ้าหากว่าพอได้เล่นหน่อยก็น่าจะทำอะไรได้บ้างอยู่ผมต้องการมอนที่ลงบนสนามได้แค่ตัวเดียวเลยอ่ะแค่ตัวเดียวถ้าหากว่าใบถัดไปเป็นมอนที่ลงได้อะไรก็ได้ผมจะเอามาลิงก์เป็นเวอร์เต้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ Revolution Synchron นะฮะ เอาอัญเชิญมาไงแล้วเราก็ ลิงก์เป็นเวอร์เต้แล้วเราก็เอาดากูลมาสู้เออ แต่ว่าสามหน่อที่ยืนอยู่บนสนามน่าจะกัน damage ได้แค่ไหนผมอยากรู้แค่นั้นเลย ถ้ากันได้เยอะก็ดี กันได้สามดอกแต่ว่า deck จริงๆ deck หกเกลียนนี่มันค่อนข้างที่แบบจะตีกระหน่ำอยู่นะถ้าแบบซัดจริงๆจังๆอ่ะเออตีแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย แล้วก็ ดีแล้วล่ะที่ผมไม่ใช้ไอ้ สมบัติแห่งแขนซ้ายที่ยังไม่รีบใช้เพราะว่าตอนนี้เรายังเรียกเวอร์เต้ได้ถ้าหากว่าผมใช้มันจะเรียกไม่ได้เลยฮะ มาละ มอนเราไม่เหลือแน่ อันนี้ไว้ อันนี้วางใจได้ อันนี้ Special Sum เหรอ โอเค ชุบขึ้นมา โอ้เนี่ย จะเน้น จะเน้นหนักนะเนี่ย จะเน้นตีหนักๆ สังเวยตีเลย นี่ อ๋อ โอ้ ขอบใจมาก ขอบใจที่อุตส่าห์ส่ง transaction rollback ลงไปให้ ยอดเยี่ยมมาก เพราะว่ามันเปิดใช้ไม่ได้ถ้าหากว่า ไอ้นี่ไง โอเค ผมสามารถใช้ Infinite Impermanence ใส่ชีเอ็นได้นะ เออ เจ๋งอยู่ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกลยุทธ์ เดี๋ยวค่อยดูกลยุทธ์ แต่ว่าถ้าหากว่าเราหาทางทิ้งไอ้ Elemental Burst ได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขาเล่นไม่ค่อยได้อะเราเราเล่นได้ เราเล่นได้ ฆ่าได้แค่ไลไอลูมิน่าแหละ ตีไรเดนไม่เข้า เออ ไรเดนยังยืนค้ำได้อยู่ โอเค พี่จะเล่นแบบไหน จะเอาดากูนออกมายิงบึ้ม เลยก็ได้นะ ได้อยู่หรอก ได้อยู่หรอก ลูมิน่า อ่า ได้อยู่ ดีกว่าที่คิด งั้นอย่าพึ่ง ไอเส้นไม่ต้องไปเส้น ทิ้ง Elemental Burst ก่อนเลย ทิ้ง Elemental Burst ไปเลย โอเค ทีนี้ก็เอาเฟลิสกลับมา เอฟเฟกของเรเดน ทิ้งอีกสองใบ โอเคมา เอฟเฟกของ Transaction Rollback ก๊อปผลกับดักในสุสานผมได้ Elemental Burst เต็มเต็มเยี่ยม <laughs> โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ ทีนี้เดี๋ยวผมถมเพิ่ม เดี๋ยวผมถมเพิ่ม มา ถมเพิ่มเลย ถ้าได้ไอ้ Transaction Rollback อีกรอบหนึ่งนี่ยิ่งแจ่ม ถมเพิ่ม โอ้โห ลงลงสุลงลงผมลงสุสานไปแล้ว แย่มากอนาคิน แต่เอาเหอะไม่เป็นไร แม่งแต่ผมต้องจ่ายไรนี่สิคือประเด็นที่แบบน่ากลัวมากเลยนะ โอเค หวังว่าหวังว่าจะได้อยู่ มา พอ negate เป็นพิธีได้ จบ turn เฮ้ย ลืมตี <laughs> เออ เอาเหอะ ไม่เป็นไร แม่งแต่กังวลว่าอีกฝ่ายจะสามารถอัญเชิญมอนที่มีพลังเกิน สองพันสองร้อย ขึ้นมาได้ดิ สองพันสองร้อย หรือมากกว่าผมตายเลยนะ เพราะว่า Predator Plant พลัง ห้าร้อย แต่ผม negate ได้รอบนึงอยู่หรอกอะไรที่มันแบบจังหวะคอขาดบาดตายเรา negate ได้อยู่ ของทิ้งเรามี พยายามค่อยๆใช้ดากูนนี่แหละตีเข้าไป แต่ว่าถ้าจะเล่นฮอลัสนี่ก็คือเหลือแค่กำแพงนะเพราะว่าไอ้ตัว ลงศพนี่ลงไปแล้วผมมีแค่ใบเดียวหรือว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้ไอ้มูโดล่าเราสามารถกู้กลับเข้ามาในสุสานไอ้ใน deck ได้เราค่อย search หาก็ได้เอออย่างนั้นก็ได้ ตอนนี้ deck เรามันแทบจะพอๆกับอีกฝ่ายละไอ้ตัดแขนเนี่ยไม่มีไม่มีความจำเป็นละเพราะว่า deck เรามันจะพอๆกัน มันทิ้งตามความต่าง ตอนนี้ความต่างของ deck มีแค่สามใบไม่มีประโยชน์เลยแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้ deck เราจะยิ่งน้อยกว่าอีกฝ่ายอีก เออนั่นแหละตีมา ไอ้เหี้ยไล่เรา เนี่ย เหลือแค่สี่ร้อย เสียบเลย ไม่เป็นไรพอทำอะไรได้อยู่ โอเรโน turn เดี๋ยวรอ โอ้พี่วูฟเหรอเนี่ย เอาใบอื่นก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องเอา ใช่มันไม่จำเป็นต้องเอาเป็นถมหญ้าก็ได้ผมเอาเป็นใบอื่นก็ได้เนี่ย Charge of Light Bridget เออเอานี้ขึ้นมือ แล้วก็ใช้เลย นั่นไงลงไปแล้ว ที่จะเอาขึ้นมือแล้วก็คือเนี่ย Light Lord Dragon Link ถ้ามี Light Lord ในสุสานนะใช่ไหมพิเศษได้ มา ตั้งตั้งการ์ดดีกว่าแม่งอีกฝ่ายพลังถ้าเหนือกว่านิดเดียวผมตายได้เลย ถมลงได้ เฟลิส โอเคเอฟเฟกเฟลิส จงกลับมาตั้งการ์ด และเราก็จะ เดี๋ยวในสุสานผมมีมอนลิงใช่ไหมเออนี่ไง เอาเป็นไอ้วาเลโรด ซาเวจดากอนโอ้ยชนะแล้วล่ะฮะชนะแล้วนี่ มาเลย แน่นอน เอฟเฟกของ Light Lord Dragon Link เอา Judgment ขึ้นมือแล้วเราก็ลง Judgment ได้ด้วยใช่ เราลง Judgment ได้นะบอกเลย นี่ Judgment อยู่บนมือแล้ว แล้วก็เอาเวอร์เต้ มาเซตไว้ ตอนนี้เท่ากับว่าเรา negate ได้สองรอบด้วยเอฟเฟกของวอลเลโรดแล้วก็เอฟเฟกของดากูนแต่ถ้าจะจะ negate ด้วยดากูนเนี่ยเราจะต้องมี Judgment อยู่บนมือไงแต่ไม่เป็นไรลงได้ นี่ Judgment Dragon อ่ะแค่นี้แหละพอละเก็บพวกนั้นเก็บไว้เล่นในสุสานได้เออได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เออเกือบไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วเล่นพลาดนิดนึงไอ้ตรงตัดหญ้า พยายามจะ search หาตัดหญ้าด้วยตัดแขนก่อน โอเคตาสุดท้ายแล้วฮะ ได้เล่นก่อนไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะดีเสมอไปเพราะว่า deck นี้แม่งการป้องกันตัวต่อ hand trap ต่ำมาก โอ้โห ยอดเยี่ยม ใช้เลยแบบไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากใช้เลยต้องใช้เลยเพราะมันขึ้นมือเลย แต่ดีแล้ว อย่างนี้แหละถูกต้อง อ๋อ ชนะเลยเพราะว่าบนมือดีนะถ้าเราเราตั้งบอร์ดได้เลยอ่ะเราตั้งบอร์ดได้เลย เราตั้งบอร์ดได้ผมสามารถถมไอตัวเห็นไหมทั้งไออะไรนะ Elemental Burst แล้วก็ Transaction เนี่ยลงสุสานได้นะ พอผมถมแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าต่อให้เรา negate fail ไปจังหวะหนึ่งที่ว่าเรา negate ไม่อยู่ด้วยเอฟเฟกต์ของดากูลเนี่ย เราก็สามารถใช้ระเบิดสนามต่อได้เลยอันนี้ถือว่าดีอยู่ เออใช้ได้ใช้ได้อีกฝ่ายเห็นก็คือยอมเลย อีกฝ่ายเล่น deck อะไรวะโหปลาดีแล้วแหละ <laughs> ดีแล้วแหละ ดีแล้วแหละดีแล้วแหละ เจอ deck ปลาเลยเฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าตาสุดท้ายแล้วนี่หว่าเออไม่ไม่อีกอีกสักตาก็ได้ ดีนะที่เราได้เล่นก่อนถ้าเจอ deck ปลาเนี่ย แต่ผมก็มีเมื่อกี้มีไอ้อะไรนะ ผมมี Dark Ruler No More อยู่ต่อให้ deck ปลาก็ไม่กลัวหรอก ต่อให้จัดบอร์ดมาดีๆผมก็ทลายได้อยู่เมื่อกี้ แถมแบบไอ้มี <laughs> มีไอ้อะไรนะไอ้ตัว Red Eye Fusion บนมือเลยอ่ะอันนี้คือจังหวะสามช่ามาก ไม่นึกว่ามันจะขึ้นเลย ขึ้นเลยก็เอาเลยสิครับ โอ้โหแล้วทีนี้เจออีกฝ่ายเล่น deck ใหญ่พอกัน อย่างนี้ก็ถมไม่ได้เด้ไอ้ตัดหญ้าไม่มีประโยชน์แล้วและบนมือเล่นไม่ได้เลย <laughs> แต่นิดเดียว บนมือเน่ามาก Red Eye ลงไม่ได้เฟลิสลงปกติไม่ได้ Transaction Rollback ขึ้นมือโอ้โหตายห่าละต้องลุ้นกับแม็กซีให้อีกฝ่ายลงรัวๆถ้าอย่างนั้นแพ้แน่ อ่ะต้องมาดูกันอ่ะอีกฝ่ายเล่นอะไรต้องดูก่อน อ่ะกด on ไว้เลย พี่ฮามิดศูนย์หก ดี ซี เขาหมอบเว้ย โอ้ Black Magician อย่างนี้อย่างนี้ผมว่าเราไม่ได้การละเพราะว่า Dark Ruler No More เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลต่อ deck นี้เท่าไหร่ฮะ deck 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 Black Magician มันพึ่งแบบเออวงแหวนเงี้ย เป็นหลักแผงหลังอะ deck Black Magician จะเน้นแผงหลังเพราะฉะนั้นแบบ negate แผงหน้าเป็นหลักอย่าง Dark Ruler No More เนี่ยไม่ค่อยสามารถที่จะประชันหน้ากับ deck Black Magician ได้ฮะ อืม หาไม่เจอหรอกขอร้องละ deck ใหญ่พอกันขนาดนี้ถ้าหากว่าสามใบบนยังเป็นของ Black Magician ก็เฮี้ยละเออ แล้วยังจะได้อีกดิผมไม่รู้จะพูดยังไงกับเรื่องดวงตานี้แล้วการ์ดบนมือแย่มาก ไลท์หลอดที่มีก็มีใบเดียวแถมลงไม่ได้ด้วย แผงหลังก็เยอะ จะเล่นยังไงเนี่ย โอ้ เล่นได้ฮะ ดีนะที่ขึ้นมือต่อมาเป็นไวส์ ถ้าไม่ใช่ไวส์เล่นไม่ได้เนี่ย เอฟเฟกต์ของไวส์โอเค เอาเฟลิสกลับไปวางไว้ใบบนสุด เออ แล้วเราก็ลงได้ แล้วก็ทิ้ง โอ้ Elemental Burst ทีนี้ผมเหลือแค่วิธีทิ้งไอ้ transaction จากบนมือก็พอแล้ว โอเคเสร็จก็ซัมมา ลงศพ โอเค ดีมาก อนาคิน ถ้าเขาอัญเชิญก็ต้องลุ้นต้องลุ้นใบถัดไปฮะ ต้องลุ้นใบถัดไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมโดนรีมูฟแน่ แต่ว่าขอแค่ turn นี้เรายังรอดต่อไปได้ ใบถัดไปนี่แหละ ยิ่งลุ้นเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ ใบถัดไปนี่ก็ตัวชี้ชะตาละ ผมแค่ขอวิธีทิ้ง transaction จากบนมือพอเลย เราระเบิดสนามได้ โอ้โห ขอบคุณสวรรค์ ทิ้งได้ ผมทิ้งได้แล้ว ผมทิ้งได้แล้วทุกคน ผมทิ้งได้ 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 เออ ออกไปเถอะ ไม่เป็นไร thank you teacher thank you มากๆ ไม่เป็นไร อย่างนี้ดีมากอนาคิน ข้าขอทิ้ง transaction rollback โอเค ทิ้งหมดมือ เราต้องทิ้งหมดมือฮะ ทิ้งให้หมดไปเลย ทิ้งให้หมดไปเลยตอนนี้ ทิ้ง <laughs> ให้หมดไปเลย ใครจะไปนึกว่า โอ้โห ลูกพี่ อ่ะครบยัง เออ ยังไม่ครบ ลืมไปเหลือเนี่ย เดี๋ยวบุกตีเข้าไปก่อนฮะ ตีเข้าไปก่อนว่าไม่ได้ดิ ถ้าตีเข้าไปเราจะใช้เอฟเฟกต์ของโค้ชไม่ได้ เอาเป็นว่า แต่ damage ตีถึงหรือเปล่า น่าจะถึงนะ damage ตีน่าจะถึงชีวิตเลย ถ้าหากว่าไอ้ที่หมอบไว้ไม่ช่วยอะไร ถึงชีวิตนะ แต่ปิดไปเลยแล้วกัน อย่าลีลา แลกกับการไม่ได้ดอก็ได้ เออ ไม่รอหรอก แต่ปิดเลยแล้วกัน นี่ไง นี่ไง จบกันสร้างมากับมือ yes แต่เรายังมีไอ้ Elemental Burst ยิงอีกดอกต่ออยู่ ถ้าอีกฝ่ายจะลำอะไรเยอะๆ เราล้างสนามเลยก็ได้ ดวงดีมาก จั่วได้ไอ้ลงศพ ถ้าไม่ได้ลงศพนะ ผมไม่สามารถที่จะทิ้งมันได้ง่ายๆ เออ ก็จะประมาณนี้แหละฮะ มันไม่ได้เล่นยากหรอก แล้วก็ไม่ได้แบบเล่นแบบ fix ตายตัว แต่ถ้าหากว่าเป็นไปได้ combo เริ่มมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ อย่างที่ผมบอกจะมีไอ้ไวส์อยู่บนมือ แล้วก็ใบถัดไปเนี่ยจะต้องเป็นพวกไอ้เฟลิสหรือไม่ก็วูฟที่สามารถที่จะอัญเชิญแบบพิเศษได้ถ้าหากว่าถูกทิ้งจากใบบนสุด เนื่องจากว่าไอ้เอฟเฟกของไวส์เนี่ยมันจะเป็นการวางเอาไลท์หลอดหนึ่งตัวไปวางไว้ใบบนสุด แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้ หลังจากนั้นก็ทิ้งการ์ดใบบนสุด สอง ใบนะฮะ มันก็จะได้แบบอัญเชิญฟรี สอง ตัว โดยที่เรายังไม่ทันได้ normal summon เลยด้วยซ้ำนะฮะ และหลังจากนั้นก็จะเริ่มไล่ combo เป็นเอามิเนวาหรือว่าจะ Exceed เอาเป็นมิเนวาร่าง Exceed หรือแม้แต่ถ้าหากว่าเป็นวูฟกับเฟลิสเนี่ยเป็นนักรบสัตว์ใช่ไหมฮะ เราสามารถที่จะใช้เป็นบูจินเทคากุซึจิได้ ไอตัวนี้ Exceed ออกมาก็ทิ้งการ์ดไปบนสุดได้ ห้า ใบนะฮะ อ่าแล้วเนื่องจากว่ามันเป็นเป็นการทิ้งด้วยเอฟเฟกต์มอนเนี่ย ถ้าหากว่าไปโดนพวกวูฟหรือว่าพวกเฟลิสเนี่ยก็สามารถที่จะอัญเชิญต่อออกมาได้ อย่างที่ผมบอกแหละว่า deck เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ใช้ดวงพอสมควร แต่จริงๆอ่ะที่ผมคาดหวังที่แบบจะได้เล่นนั้นน่าจะเป็นไอ้วิสไตฮะ เพื่อแบบว่าเราเนี่ยโดนอีกฝ่ายมา negate อะไรก็ตามแต่ เออ พอ negate แล้วเรามี transaction rollback อยู่ในสุสานแล้วก็มีไอ้วิสไตในสุสานนะ ถ้าหากว่าเขา negate เรานะ ไอ้ทั้งสนามทั้งบนมือนี่คือไม่เหลือเลย แต่ถ้าหากว่าจะเอาแค่สนามก็ใช้แค่ไอ้ Elemental Burst ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ถ้างั้นก็สำหรับ part นี้พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคราวถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ